หาดใหญ่ตอนนี้นะครับ มันเหมือนฉนวนกาซาที่เขามีการดักปล้นเสบียงนะ ดักปล้นถุงยังชีพนะฮะ นี่นะครับ แล้วมีการงัดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ทุบกระจกร้านสะดวกซื้อนะครับ เข้าไปขนของนะครับ อ่า ขโมยเหล้าขโมยเบียร์เขานะครับ แล้วก็มีบุกโกดังนะครับ ไปขนเบียร์นะครับ งัดตู้คอนเทนเนอร์ขนเบียร์ช้างอะไรออกมานะครับ นี่นะครับ เรื่องนี้นะครับ จะถูกเล่าชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรัฐบาลนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับทำไมจัดการไม่ได้นะครับ ไอ้เรื่องขนาดไอ้กู้ภัยเขาจะเข้าไปยังเข้าไปไม่ได้นะครับ ของเต็มรถเลยนะครับ เป็นสิบสิบคันเลยจอดเรียงแถวกันอยู่นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ มีการดักปล้นนะครับ มีการดักไม่ให้เข้าพื้นที่นะครับ แค่นี้นะครับ คิดว่าคนคนมันไม่ถึงร้อยหรอกฮะ แล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ อยู่ที่ไหนรัฐบาลอยู่ที่ไหนทำไมไม่สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจแถวๆนั้นไม่มีเหรอครับ ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆเมืองหาดใหญ่เนี่ยไม่มีตำรวจไม่มีทหารเหรอครับ นะทำไมไม่สั่งการลงไปนะครับ นี่วาดภาพนะ คิดว่าถ้าสมมุติว่าเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะฮะ นะ จะโดนขนาดไหนนะครับ เนี่ย นี่หลายวันแล้วยังยังเป็นแบบนี้นะครับ มีงัดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ นี่นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนที่กฎหมายเข้าไม่ถึงอ่ะ ไม่มีกฎหมายควบคุมอะไรสักอย่างเลยนะครับ นี่นะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ ผู้มีอำนาจนะครับทำอะไรอยู่นะครับทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหลายวันหลายครั้งนะครับ แล้วมันก็ยังเป็นอยู่นะครับ ตอนนี้กู้ภัยก็ยังยังยังอยู่นะครับ เข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับ ดูข่าวล่าสุดนะครับ กู้ภัยก็ยังอยู่ข้างนอกนะครับ รออยู่แล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอยู่ที่ไหนนะครับ